วิธีการประกอบรถเข็นไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ไปในลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีแผ่นที่วางเท้าสองข้าง แล้วก็ตัวจอยสติ๊กที่ออกจากตัวรถเข็น เริ่มแรกให้ลูกค้าประกอบแผ่นที่วางเท้าก่อน โดยการเสียบเข้าไป แล้วใช้หมุดตัวนี้นะคะ เสียบให้ตรงรูเพื่อยึดติดกันค่ะ
เสียบขาผิดฝั่งนี่ฮาเลย
ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็กางรถเข็นโดยดันพนักพิงหลังขึ้นให้ลงล็อก ให้มีเสียงดังแก๊กค่ะ ส่วนเบาะรองนั่งให้กางจนสุด วางที่วางเท้า แล้วก็จอยสติ๊กนะคะ ให้ลูกค้าติดตั้งด้านที่ลูกค้าถนัดค่ะ หมุนน็อต เสียบตรงรูตรงนี้นะคะ แล้วลูกค้าก็เปิดที่วางแขนโดยกดปุ่มส้ม แล้วด้านล่างของตัวหมุดนี้หมุน หมุนแล้วล็อกให้แน่นนะคะ ส่วนปลั๊ก มันจะมีสัญลักษณ์ลูกศร จะมีสัญลักษณ์ลูกศรทั้งสองฝั่งนะคะ เสียบให้ตรงกัน ถ้าเสียบไม่ตรงจะไม่เข้าค่ะ แล้วก็หมุนแหวนสีขาวตัวนี้ให้แน่น แล้วลูกค้าลองเปิดจอยสติ๊ก หากเปิดติดแสดงว่าใช้งานได้ค่ะ